วันศุกร์ค่ะ มาดูโชคชะตาของวันศุกร์ซิจะเป็นยังไงกันบ้างในสัปดาห์นี้ วันศุกร์ถ้ามองในเรื่อง การงานโอ้โหเหนื่อยเนาะไพ่ใบแรกขึ้นพญาสุครีจะมีปัญหาจุกจิกค่อนข้างเหนื่อยเป็นจุกจิกเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องบัญชี แต่ถ้าใครที่ทำงานพวกนี้อยู่แล้วแปลว่าในสัปดาห์นี้คุณจะได้คนช่วยต้องดูก่อนนะถ้าคุณทำงานพวก finance leasing พวกบัญชีพวกงานเอกสารเยอะๆในสัปดาห์นี้จะมีคนมาช่วยมามีคน support โล่งแต่ถ้าไม่ใช่คุณไม่ได้ทำงาน field นี้ในช่วงนี้จะเป็น เขาเรียกใช้กรรมอะงานค่อนข้างเยอะก็ทำก็เคลียร์ไปหรือมีปัญหาจุกจิกจู้จี้กวนใจทำให้คุณวิตกกังวลว่าคุณจะไปรอดไหมคุณจะเอารอดไหมแก้วพูดที่คำเดียวว่าคุณรอดคุณไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวปัญหามันจะมาแล้วแก้ไม่ได้จำเอาไว้ค่ะคนอย่างคุณแก้ได้คุณเก่งคุณฉลาดคุณมีสติปัญญาอย่าได้กลัวหรืออย่าได้กังวลใจเกินไปนะคะ แล้วสิ่งที่จะพูดอีกเรื่องนึง เรื่องการเงินช่วงนี้ต้องตระหนี่ประหยัดหน่อยนะมันหมุนมือซ้ายจ่ายออกมือขวามันมีเงินไหมมันมีกินเลี้ยงตัวแต่มันไม่สามารถไปช่วยเหลือเจือจานใครได้ฉะนั้นเรารู้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องไปเสนอหน้าออกตัวล้อฟรีให้ช่วยเหลือใครหรือไปยืมอะไรให้ใครไม่ต้องค่ะ เงียบๆไว้แล้วเดี๋ยวดีเองเพราะว่าบางครั้งเราออกตัวล้อฟรีไปก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะฉะนั้นปล่อยผ่านเนาะ ตัวใครตัวมันแหละเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ค่ะแล้วถ้ามอง ในเรื่องของความรักจะมีปัญหาเรื่องคำพูดกระทบกระทั่งแดกดันประชดประชันกันเก่ง อะไรที่เรารู้ว่ามันไม่ดีก็ไม่ต้องไปทำเพราะทำไปมันก็จะทำให้เป็นการบั่นทอนของคุณทั้งคู่นะคะก็ปล่อยผ่านค่ะเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองเชื่อแก้ว นะมันไม่ต้องห่วง เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ ผ่านไปได้ด้วยดีจริงๆแล้วก็ส่วนเรื่องความรักอย่างที่บอกเนาะไม่ต้องไปจุกจิก เตือนอีกเรื่องนึงสำหรับคนเป็นชอบสายฝอหรือสายต่างชาติในสัปดาห์นี้ถ้ามีการคุยกับคนต่างชาติใหม่ๆเข้ามาให้ระวังเป็นมิจฉาชีพเตือนเลยนะคนเกิดวันศุกร์ และสุขภาพให้ระวังเรื่องโรคกระเพาะจะมีอาการแสบท้องอาหารไม่ย่อย หรือกรดไหลย้อนนั่นเองให้ระวังเอาไว้ให้ดีแก้วเป็นห่วงค่ะเพราะแก้วเองก็เป็นโรคนี้เหมือนกันนะคะโอเคค่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ